สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับตุ๊ โมฬีอีกแล้วนะครับวันนี้เป็น BENZ รีวิวสองจุดห้านะครับเกี่ยวกับฝาท้ายปิด แล้วไม่ล็อกนะครับเกิดจากสาเหตุอะไรไปดูกันครับไปแล้วนะ มา test กันเลยนะครับสตาร์ทเครื่อง โอเคนะครับ อ่ะแล้วเราก็มา เปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ ทุกคนเปิดฝาท้ายนะครับ เราดูในกระจก มองหลังก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะผมจะเปิดฝาท้ายนะครับ อ่ะเปิดฝาท้าย กระจกมองหลังนะครับ ดูกระจกมองหลังนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือพอเราเปิดปุ๊บเขาก็จะโชว์แดงๆ ก็คือสถานะเปิดปิดไม่สนิท เดี๋ยวผมจะกดปิดตรงนี้นะครับ ทุกคนให้ฝาท้าย ฝาท้ายเขาจะลงนะครับ เดี๋ยวผม กดปิดนะครับ อ่า ปกติถ้าเราปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ฝาท้ายแดงๆที่ อ่ะกดเลยนะครับนี่ครับ กดลงแล้วนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปกติเขาก็ต้องปิดสนิทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ ฝาท้ายยังเปิดอยู่เลยนะครับ อ่านี่คือเราปิดแล้วนะเขาลงมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ยเขาไม่สนิทนะครับทุกคน <coughs> ปกติถ้าสนิทต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องสนิทแบบนี้นะครับ นี่ครับคือปัญหาที่เราเจอนะครับ แล้วเราก็ อ่าต้องมาตรวจเช็ค แล้วก็เสนอลูกค้านะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อ่าพอสนิทแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถนะครับ ว่าเขายังโชว์ไหมที่ฝาท้ายนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เมื่อเราปิดสนิท นี่ครับ ทุกคนไม่โชว์นะครับ ไม่โชว์นะครับ ฝากระโปรงลงนะครับ แต่ว่าเขาไม่ล็อกนะครับ เขาไม่ล็อกนะครับ อ่าฝาท้ายทำไมถึงไม่ล็อกนะครับ ก็คือ ฝากระโปรงเวลาเรากดตัวนี้นะครับเขาลงมา แต่ กลอนตัวล่างนะครับ เขาไม่ปรับ มอเตอร์สลิง นะครับ ตัวนี้ไม่ดึงเพื่อที่จะให้เขาล็อกได้นะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ทุกคน แต่เดี๋ยวเรามา test ไฟนะครับ test ไฟว่ามีไฟหรือเปล่า เพราะว่าสายไฟเขาก็มีนะ นี่ครับ นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีไฟมาหรือเปล่านะครับ ไฟมาเลี้ยงหรือเปล่านะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวัดก่อนนะทุกคน นะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ จิ้มที่ขั้วของเขานะครับ เนี่ยขั้วที่จะเป็นปลั๊กตัวมอเตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู เนี่ยครับ ว่าไฟเขาจะมาไหมสัญญาณเขาจะส่งมาหรือเปล่า นะครับ ด้วยการ กด นี่ครับ กดตัวนี้ แล้วดูไฟว่าเขาจะ มีค่าเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะเดี๋ยวกดเลยนะครับ มีนะครับ ไฟมามอเตอร์เจ๊งนะครับ มอเตอร์เสียนะครับ ทุกคนถ้ากดแบบนี้ นะเดี๋ยวผมกด นี่ครับเขาลง นะครับ มีไฟนะครับเนี่ยครับสิบสามเลย นะครับ ไฟมาสั่งที่มอเตอร์ แต่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่ะ นะเดี๋ยวเราเราเรามา test ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มาครับทุกคนเรามา adapt ดูนะครับว่า เขาจะทำงานไหมตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเราปิดเนี่ยนะครับ จะปิดกับเปิดนะครับ พอปิดปุ๊บเขาก็ต้องขยับนะครับ ตัวนี้เขาจะตัวนี้เขาจะ อ่าทำงานก็คือมอเตอร์นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขยับดูนะครับ เลือกก่อน เลือกปิดก่อนนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิดเขาจะทำงานไหม อ่าเขาก็ไม่ขยับนะครับทุกคน เนี่ยมอเตอร์เขาไม่ทำงานเลย อ่าเดี๋ยวเราเปิดมั่ง อ่าเปิดเขาก็ไม่ขยับนะครับ อันนี้คือเราสั่งเขานะครับ นี่นี่คือเราสั่งเขาให้ผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะครับ อ่าปิด เขาก็ไม่ขยับเขยื้อนนะครับ เนี่ยเนี่ยเขาไม่ขยับนะครับ อ่า เพราะนั้น สรุปก็คือ มอเตอร์เขาเสียนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เอ็ม สิบสี่ทับสาม เอ็ด ก็คืออย่างตัวที่เราถอดเช็คตอนแรกนะครับนะครับ อ่า แล้วก็เราก็เสนอลูกค้าได้เลยนะครับ นะครับ ดู fault code อีกทีก็ได้นะครับทุกคนนะ นะดู fault code นะครับ นี่ครับเขาบอกให้เช็คนะครับ พอเราเช็คปุ๊บเขาก็ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานก็คือเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ย กระบวนการก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนะครับ ทุกอย่างมีขั้นตอนหมดนะครับ เช็ค component เอ็ม สิบสี่ทับสาม trunk lid นะครับ ก็คือฝาท้ายนั่นเองนะครับเนี่ยครับเขาปิดปิด ปิดลงแต่ไม่ล็อกนะครับนะครับทุกคน นะครับ ปิดแต่ไม่ล็อกนะครับ อ่าโอเค ทุกคน เราไปต่อเลยนะครับ นี่ครับ แต่มันก็สั่งงานได้ แต่ว่าตัวมอเตอร์เองเขาไม่ไม่ทำตามคำสั่งนะครับ ก็เสียนะครับ เราเสนอลูกค้าต่อไปครับผม